สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้า4ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าปราชญ์ศรี ตรงกับวันที่7เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้ต้องเริ่มต้นกันที่ข่าวดีสำหรับประเทศไทยเรา เมื่ออนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เปิดเผยถึงสถานการณ์เศรษฐกิจไทยเราที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในภาคของการท่องเที่ยว ซึ่งปรากฏว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยคาดว่าวันที่10ธันวาคมนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ จะมีเข้ามาประมาณ10ล้านคนนะครับอันนี้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอน และนอกจากนี้ครับยังเป็นที่น่ายินดีอีกครั้งหนึ่งที่ Fitch Ratings ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับ Triple B บวกหรือว่า B 3 ตัวแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็คงมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยอยู่ใน ระดับที่มีเสถียรภาพ โดย Fitch เนี่ยคาดการณ์บอกว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2565 นี้นะครับจะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 3.3 แล้วก็จะขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 3.8 ในปี 2566 ก็แน่นอนแล้วครับว่าเป็นผลจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและก็อุปสงค์ภายในประเทศที่มีการปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นผลมาจากการกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐและก็อัตราเงินเฟ้อที่เริ่มจะผ่อนคลายลงไปนั่นแหละครับ บันทึกต่อมาครับ ต่อเนื่องไปที่ความเคลื่อนไหวของผู้นำรัฐบาลนะครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ ว่านายกลุงตู่เนี่ยไปต่อแน่ครับในการเลือกตั้งอีก2ปีที่เหลือตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับเรื่องของการดำรงตำแหน่ง สื่อทำเนียบก็ถามถึงความตั้งอกตั้งใจที่จะเล่นการเมืองต่อพลเอกประยุทธ์ได้บอกว่าถึงวันนี้น่าจะพอรู้แล้วมั้ง แล้วก็บอกได้ว่าอีก2ปีก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและจากนั้นต่อมาก็จะมีคนใหม่ที่เหมาะสมที่ประชาชนยอมรับและทำต่อก็แค่นั้นเอง แต่เมื่อเจอนักข่าวยิงคำถามว่าจะสังกัดพรรคการเมืองใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีไม่ตอบครับแต่พยักหน้าแล้วก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนายกตอบจริงๆหรือเปล่าหรือว่าปัดรำคาญกันแน่แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่าบรรดาแม่ยกพ่อยกนี่ฟินกันหมดแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็รับรู้จากปากว่านายกเนี่ยยังคงโลดเล่นอยู่บนถนนการเมืองต่อไปนะครับ บันทึกต่อมาครับ ประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ตอนแรกกะว่าจะใช้โอกาสนี้เนี่ยให้อิงแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมแล้วก็นวัตกรรมพรรคเพื่อไทยและในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยได้โชว์วิชั่นให้คู่แข่งอึ้งซะหน่อย แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าโชคจะไม่เข้าข้างสิครับในเมื่ออิงตั้งเป้าไว้นู่นแหละครับปี 2570 เนี่ยคนไทยจะต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำ ให้สมกับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ของคนไทยเรา คือต้องไม่ต่ำกว่า600บาทต่อวันแล้วก็เงินเดือนของผู้ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีต้อง 25,000 บาทขึ้นไป ปรากฏว่ายังไม่ทันข้ามวันเลยครับ เจอพจน์อารามวัฒนานนท์ซึ่งเป็นรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยออกมาเบรกหัวทิ่มเลยนะครับ พจน์บอกว่าฝากถึงทุกพรรคการเมืองครับอย่านำเอาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำมาหาเสียงเลยครับเล่นการเมือง แล้วก็ตอบกลับอีกว่าคนหาเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นคนจ่ายนะครับแต่คนจ่ายซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยดันจะต้องมารับภาระแทนแถมยังตบท้ายสอนมวยด้วยว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันมีระบบมีระเบียบอยู่แล้ว มีสูตรการคำนวณเฉพาะจะมาพูดจาแบบไม่คิดอะไรแบบนี้ไม่ได้ครับไม่เช่นนั้นเนี่ยพังทั้งประเทศนะครับ บันทึกต่อมานะครับเป็นบันทึกปิดท้ายที่การช่วงชิงหาเสียงทางการเมืองของภูมิใจไทยเขาซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่พร้อมที่สุดและก็คึกที่สุดในตอนนี้นะครับวันหยุดวีคเอนด์ที่ผ่านมาเนี่ยครับล่องใต้ไปภูเก็ตแล้วนะครับต่อเนื่องไปนครพนมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปได้แรงบันดาลใจหรือว่าใจบันดาลแรงจากสิ่งไหนถึงได้มีเรี่ยวมีแรงอะไรขนาดนี้นะครับ แต่แล้วก็เกิดเหตุขึ้นมาจนได้เมื่อสหายแสงอย่างสุประชัยโพสุได้ไปปราศัยบนเวทีเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสนครพนม พรรคภูมิใจไทย แล้วก็ไปหยามเกียรติสสเพื่อไทยพรรคคู่แข่งบอกว่าโง่ แล้วใจความสำคัญเนี่ยยังอยู่ที่ว่าครูแก้วสุประชัยเนี่ยยังเฉลยซะอีกนะครับว่าที่งบประมาณมันไหลมาที่นครพนมเยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีสสของภูมิใจไทยยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้งบประมาณในการพัฒนานครพนมเยอะๆก็ต้องเลือกฝ่ายรัฐบาลเลือกภูมิใจไทยรับประกันเจริญทัดเทียมจังหวัดอื่นๆแน่นอน แม่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันเดจาวูชัดๆเลยนะครับเป็นรัฐบาลก็ต้องดูแลทุกจังหวัดสิครับ อ้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าปราศัยแบบนี้เนี่ยยังจำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเองยังเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่นะครับ เบาๆหน่อยก็ดีครับยังไงก็ต้องมีความเป็นกลางนะครับท่านครับ